สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอไอเดีย ของขวัญปีใหม่ให้ญาติผู้ใหญ่นะคะ วันนี้ทำกะหรี่ปั๊บไส้ปลาค่ะ นอกจากเราจะ ใช้ คุกกี้ไปมอบเป็นของขวัญแล้วเรายังทำขนมไทยเพื่อไปให้เป็นของขวัญได้ด้วยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้มานวดแป้งก่อนค่ะ แป้งก็เป็นแป้งสูตรเดียวกับที่ทำปั้นขลิบนะคะ นี่ค่ะ นวดให้เขาเข้ากันก่อน เดี๋ยวจะทวนอัตราส่วนของแป้งให้ฟังนะคะ ก็มีแป้งอเนกประสงค์ตาว่าวค่ะ 300 กรัม แป้งข้าวเจ้า 50 กรัมค่ะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวง น้ำมันพืช 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปูนใส 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 2นะคะ เอาเฉพาะไข่แดงค่ะ 2 ฟอง แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็มานวดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แป้งเริ่มเนียนได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม่ติดมือแล้ว แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ 15 นาทีถึง 20 นาทีค่ะ
ระหว่างที่เราพักแป้งเราก็มาทำไส้ไว้นะคะ ไส้เราผัดไว้แล้วค่ะ เป็นไส้ปลาค่ะ ไส้เดียวกับปั้นขลิบนะคะ วันนี้กะหรี่ปั๊บไส้ปลาค่ะ นี่ปั้นไว้เป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ ลูกใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ
15 นาทีผ่านไปค่ะ นี่แป้งเขาจะมีแบบอย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นตุ่มๆสีขาวไหมคะ เราต้องนวดซ้ำอีกทีนะคะ นวดค่ะ แป้งนุ่มดีแล้ว แป้งวันนี้ที่เราทำก็จะได้ประมาณ 20 ชิ้นนะคะ
แป้ง 2 ส่วนต่อไส้ 1 ส่วนค่ะ
ก่อนจะห่อเราก็เอาแป้งนวลโรยลงไปที่ถาดก่อนนะคะ เวลาวางขนมจะได้ไม่ติดถาดค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำขายนะคะ แต่จะทำเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว เราก็จะทำขนมเป็นของฝากผู้ใหญ่ค่ะ ก็เลยใช้ไส้ปลานะคะ ซึ่งผู้ใหญ่ก็หลายคนก็ชอบทานไส้ปลาค่ะ เพราะว่าดีต่อสุขภาพนะคะ นี่ค่ะ พับไป กะหรี่ปั๊บไส้ปลา ใครว่างๆก็ลองทำดูนะคะ เป็นของฝากไม่ต้องไปซื้อขนมฝรั่งอะไรค่ะ เอาขนมไทยเรานี่แหละ วันนี้เราจะใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ ใส่น้ำมันลงกระทะค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วให้ปรับเป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็เอา กะหรี่ปั๊บของเราลงไปเลยค่ะ ทอดไปใจเย็นๆนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ คอยคนไว้สักหน่อยนะคะ พลิกดูเหลืองหรือยัง เหลืองแล้วเราก็กลับค่ะ กลับด้านนะคะ ต้องถูกใจผู้ใหญ่แน่เลย ดูเหมือนจะเกรียมไปนิดนึงนะคะ มัวแต่ถ่ายคลิป <laughs> นี่เหลืองได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นนะคะ แล้วเราก็เอาไปแพ็คกล่องสวยๆ แล้วก็เอาไปมอบให้ญาติผู้ใหญ่หรือคนรู้จักที่เราเคารพนับถือนะคะ เป็นของฝากช่วงปีใหม่ ต้องถูกใจแน่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นไส้ปลานะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ